หนึ่งปีเศษ
ค่ะ
แต่ชัดเจนว่าจัดการกับปลาหมอคางดำไม่ได้ค่ะศึกนี้เรายังแพ้ปลาหมอคางดำนะคะตอนนี้การระบาดของปลาหมอคางดำเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะดิฉันใช้คำว่าระบาดแบบทวีคูณส่วนหนึ่งเพราะไปดูตัวเลขประชากรปลาหมอคางดำที่เพิ่มขึ้นเป็นข้อมูลจากกองวิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดของกรมประมงค่ะระบุว่าในช่วงเวลาหนึ่งปีพ่อแม่ปลาหมอคางดำหนึ่งคู่สามารถขยายพันธุ์ได้ลูกหลานของปลาหมอคางดำกว่าหกล้านตัวภายในสามรุ่นนะคะตอนนี้มันเกินปีหนึ่งแล้วแล้วก็มีหลายคู่ที่เป็นพ่อแม่แปลว่าตอนนี้มีปลาหมอคางดำหลายจุดที่ระบาดอย่างหนักจากจุดแรกที่พบการระบาดถ้าไล่เลียงย้อนกลับไปในช่วงแรกๆปลาหมอคางดำระบาดในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะขยายเสียงพูดคุยเพิ่มเติมกับตัวแทนเกษตรกรในพื้นที่สมุทรสงครามซึ่งเป็นจุดแรกของการระบาดซึ่งจากสมุทรสงครามที่ระบาดในล็อตแรกต่อมาพบการระบาดในคลองเจ็ดคลองใกล้กับฟาร์มของ ซี พี เอฟ ในจังหวัดสมุทรสงครามนั่นแหละค่ะนอกจากนี้ในช่วงแรกยังพบการกระจายตัวไปยังพื้นที่สามสมุทรสามสมุทรก็คือสมุทรสงครามสมุทรสาครและสมุทรปราการภาพรวมตอนนี้การระบาดกระจายไปแล้วสิบเก้าจังหวัดจึงมีเกษตรกรสิบเก้าจังหวัดเข้ามาเรียกร้องประกอบไปด้วยจันทบุรีเจอและระยองฉะเชิงเทราอันนี้โซนตะวันออกโซนภาคกลางเจอกันที่นนทบุรีกรุงเทพมหานครไล่ขึ้นไปนครปฐมราชบุรีส่วนสามสมุทรยังคงเจอเหมือนเดิมแม้จะเป็นจุดแรกและจุดไข่แดงคือสมุทรปราการสมุทรสาครและสมุทรสงครามค่ะไล่ลงมาในพื้นที่ค่อนไปทางใต้ที่เพชรบุรีเจอแล้วประจวบคีรีขันธ์พบการระบาดของปลาหมอคางดำยาวไปจนถึงชุมพรนะคะขยับไปอีกจุดหนึ่งด้านล่างเลยค่ะโซนใต้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาก็เจอแล้วเช่นเดียวกันและขยับไปดูตะวันออกอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งเป็นจุดที่มีนิคมอุตสาหกรรมแต่ก็มีแหล่งน้ำสำคัญชลบุรีปราจีนบุรีก็พบการระบาดรวมแล้วในแผนที่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นจุดที่มีปากแม่น้ำและเชื่อมต่อกับทะเลฝั่งอ่าวไทยนะคะคุณผู้ชมการปักหมุดรายงานพื้นที่การระบาดของ Alien Species อย่างปลาหมอคางดำผ่านแอปพลิเคชัน C-Size ของไทย พี บี เอส คุณผู้ชมจะเห็นการกระจายตัวหนาแน่นนะคะในหลายพื้นที่แล้วก็เริ่มมีการระบาดลึกเข้าไปในเขตเมืองคือวัดจากปากแม่น้ำดันเข้าไปในเขตเมืองภาพนี้ในพื้นที่รอยต่อระยองจันทบุรีเราซูมกันให้ดูฝั่งซ้ายมือคือเส้นแม่น้ำประแสในพื้นที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมจะเห็นว่าปากแม่น้ำประแสระบาดแล้วแล้วการระบาดก็ไล่ขึ้นไปตอนบนซึ่งเดี๋ยวจะมีลำน้ำสาขาอีกมากที่จะแตกแขนงไปจากแม่น้ำประแสรวมถึงขวามือด้วยนะคะซึ่งเป็นแม่น้ำพังราชในพื้นที่รอยต่อระยองและจันทบุรีค่ะขยับมาดูอีกจุดหนึ่งนะคะบริเวณตอนบนของอ่าวตัวกออ่าวตัวกอนี่เป็นพื้นที่สำคัญของระบบนิเวศอ่าวตัวกอเนี่ยมีพื้นที่ที่พบการระบาดกระจายกินลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอย่างที่ไล่เลียงว่ายาวไปจนถึงราชบุรีนครปฐมซึ่งจากปากแม่น้ำอ่าวตัวกอต้องบอกคุณผู้ชมว่ามีเส้นเลือดฝอยที่เป็นลำน้ำสาขาอีกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ปลาหมอคางดำสร้างผลกระทบต่อเกษตรกรและชุมชนนะคะ ดังนั้นชวนคุณผู้ชมร่วมปักหมุดรายงานสถานการณ์ผ่านแอปพลิเคชัน C-Size กับ คิว อาร์ Code ที่กำลังจะขึ้นมุมจอ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code และเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะรายงานจุดที่พบการระบาดได้นะคะ เป็นข้อสังเกตที่รายงานเข้ามาได้ ตอนนี้เราพบการระบาดเชื่อมโยงลำคลองสาขาและแม่น้ำสายหลักในพื้นที่ตะวันออกภาคกลางและไปภาคใต้ แต่การเกิดขึ้นของการระบาดมันไปพร้อมมนุษย์คุณปวีณา
อืม ค่ะ
บางทีมนุษย์อย่างเราเราขนย้ายเอาปลาหมอคางดำไปเลี้ยงสัตว์อื่น
อืม ค่ะ
สับหัวไป
อืม
แต่มันอมไข่อยู่ในปากมันไปแพร่กระจายได้ ดังนั้นตอนนี้จึงมีการมอนิเตอร์จับตาสถานการณ์ในหลายจุดกังวลเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนใครที่จะออกมาสรุปแบบฟันธงว่าการระบาดหรืออาชญากรรมสิ่งแวดล้อมนี้ใครเป็นคนทำกันแน่ต้องใช้คำว่ายังไม่มีใครออกมาฟันธงเรื่องนี้ค่ะที่คืบหน้าสุดคือผลการศึกษาของคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาสาเหตุและแนวทางแก้ไขปัญหาผลกระทบจากปลาหมอคางดำพร้อมคณะซึ่งแถลงสรุปไว้เมื่อปลายปีที่แล้วโดยคุณหมอวายโยเป็นผู้นำเนี่ยนะคะชี้แจงว่าเอกชนเพียงรายเดียวเท่านั้นที่มีการนำเข้าปลาหมอคางดำมาในประเทศไทยก็คือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนำเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่จากการสอบสวนก็ยังไม่มีรายงานสรุปที่ชัดเจนว่าเกี่ยวเนื่องกันอย่างไรรู้แต่ว่าเป็นคนนำเข้ามารายเดียวเท่านั้นโดยคณะอนุกรรมการเห็นว่ารัฐควรดำเนินการเสาะหาผู้รับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นตามกฎหมายและอนุกรรมการยังเห็นว่ากระทรวงต่างๆควรบูรณาการเร่งแก้ไขปัญหาฟื้นฟูผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบค่ะ
ค่ะ